สวัสดีครับ กลับมาที่รายการห้องนี้ดนตรีไทยนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับวันนี้เป็นตอนพิเศษพิเศษจริงๆนะครับคือรายการเราได้รับเชิญมา ให้ออกรายการ ข่าวห้าหน้าหนึ่งนะครับถือเป็นตอนพิเศษแล้วก็จะบอกว่า ต้อนรับปิดเทอมเลยครับปิดเทอมแล้วครับรายการเราต้องงดชั่วคราวเป็นเทปสุดท้ายแล้วเจอกันใหม่เปิดเทอมนะครับสำหรับตอนนี้จะให้ชม บรรยากาศที่ว่า ฝึกซ้อม ก่อนที่จะเข้าแสดงเพราะว่าของเราชุดนี้เป็นถ้าใครติดตามรายการเนี่ยชุดนี้เรียกว่าชุด Dream Team นะครับผมคัดเลือกมาที่เก่งที่สุดแล้ว ลองชมบรรยากาศการซ้อมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรันพร ช่องคันปอน เครื่องเล่นประจำตัวคือขลุ่ยเพียงออค่ะ อยู่ อยู่โรงเรียนเอกชัย จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณชัยเจนพันธ์ผมเล่นคล้อง โรงเรียนวัดบางพุทธนอกครับ ชั้นป สองทับสอง
วันนี้รู้สึกไงครับที่ได้มาเล่น
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐกิจคล้าย มาเล่น เครื่องดนตรี
ร้องเพลงชาติ
เล่นฉาบวันนี้ โรงเรียนประถมศึกษาพิเศษครับ
วันนี้รู้สึกไงครับได้มาเล่น
ก็ดีใจตื่นเต้น
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญจนคุณเรืองค่ะ วันนี้จะมาเล่นจระเข้ค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลวัดนางนองค่ะ
วันนี้รู้สึกไงครับที่ได้มาเล่น
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสราทรงอาสา อยู่โรงเรียนประถมศึกษาพิเศษค่ะ เอ่อ เป็นนักร้องค่ะ เป็นนักร้องไทย
วันนี้รู้สึกไงครับที่มาร้อง
ดีใจค่ะ ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภัคพงษ์ลงเขตศึกษาชั้นประถมศึกษา ชั้นที่หกทับเก้าผมเล่นเครื่องดนตรีระนาดเอกครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายที่ว่ากรปิติศึกษาที่โรงเรียนจีรศาสตร์วิทยา ผมเล่นเครื่องดนตรีระนาดเอกครับ
วันนี้รู้สึกยังไงที่มาเล่นที่นี่ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเล่นที่นี่ครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายวรินทร์ผู้มีอาการครับเล่นระนาดทุ้มโรงเรียนเจียศาสตร์วิทยาครับ
ครับผมชื่อเด็กชายวัชระลุงศิริเล่นคล้องเล็กครับ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญนุชจิโรวรนาถเล่นซอด้วงค่ะ โรงเรียนเอกชัยค่ะ
วันนี้รู้สึกไงครับที่มาเล่น
ดีใจค่ะที่ได้มาออกรายการ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชลินทิพย์เนียมผล อยู่โรงเรียนเอกชัยหนูเล่นลูกซออู้ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายเชื้อชัยเสียสุขอยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งอยู่โรงเรียนเจียศาสตร์วิทยาเครื่องที่เล่นประเภทชิงครับ
ครับผมชื่อนาโชคคำนายครับสถานที่ที่เล่นโรงเรียนเกียรติศาสตร์ชั้นป ห้าทับหนึ่ง เล่นฆ้องใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปนัดดาแก่นเท้าชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนูได้ตีกลองโรงเรียนวัดบางมะทุนนอกค่ะ
นี่รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกก็ น่าสนใจ ชอบด้วย
ชื่นบานต่างชื่นบานเกษมศรี เปรียบมาลีมาลี หอมระร
น ชุ่ม ชื่นชุ่มชื่นเมื่อลมชาย กิ่งกำใจ กำใจ จะรุ่งเรา ชม ศพทวนมโน แล้ว แล นา
ค่ะนะคะ อ่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องๆหน่อยค่ะ นี่คุณผู้ชมค่ะนี่คือนะคะน้องๆจากเจ็ดโรงเรียนนะคะที่มาเล่นดนตรีไทยร่วมกันอนุรักษ์ดนตรีไทยค่ะหลายคนบอกว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจพวกดนตรีไทยแล้ว
ดูตรงนี้แล้วชื่นใจนะครับเพราะนอกเหนือจากเป็นความร่ำรวยทางวัฒนธรรมแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งคือน้องๆรุ่นใหม่ๆครับมีความรักและชื่นชอบในวัฒนธรรมไทยด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและการจะอนุรักษ์นะคะดนตรีไทยตอนนี้ก็มีการนำเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นสมัยใหม่นะคะเข้ามาใช้ร่วมกันนั่นก็คือการโพสต์นะคะภาพเหล่านี้เข้าไปใน
อืม
YouTube เข้าไปในโลกออนไลน์ให้คนนั้นได้มีโอกาสเห็นนะคะวัฒนธรรมของคนไทยนะคะที่สวยงามนี้ด้วยค่ะแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดบุคคลสำคัญนะคะนั่นก็คืออาจารย์ขุนอินทร์ณรงค์โตสง่าค่ะวันนี้อาจารย์ขุนอินทร์มาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
มาอาจารย์เชิญด้านตรงนี้เลยครับใกล้ๆจระเข้นะฮะอาจารย์นะเขาเรียกจระเข้นะไม่ใช่จระเข้นะฮะ
ตะเข้
อ่านะครับ
ค่ะ นะคะ
อาจารย์ครับแรกทีเดียวผมเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งเขาบอกว่าโลกนี้มีความท้าทายเพราะวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเยอะมากๆเลยมีเคป๊งเคป๊อปด้วยทำยังไงให้เด็กเหล่านี้มีความรักในดนตรีไทยครับอาจารย์
ครับ จริงๆเด็กเหล่านี้เขาอยากรักดนตรีไทยอยู่แล้ว
อยู่แล้วนะครับ
ครับโรงเรียนประถมเนี่ยมีดนตรีไทย เกือบหมื่นโรงเรียน
ค่ะ
โอ้ครับ
ทุกโรงเรียนจะมีดนตรีไทยหมดอย่างน้อยสิบคนเฉลี่ย
ครับ
ตกแล้ว ดนตรีไทยระดับประถมมีประมาณทักแสน
ครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่บางทีเวลาพอเรียนไปแล้วพอหมดจากชั้นเรียนไปก็ไม่ได้สานต่อไม่ได้เล่น
อืม
ใช่ครับ
ต่อเรียนต่ออันนี้จะทำยังไงให้
ใช่ครับ ก็คือ
ให้สามารถสืบสานได้คะ
ผมก็คิดว่าไปจบถึงมัธยมแล้วเนี่ย
อืม
พอไปอุดมศึกษานะกลับมีนักดนตรีเอกดนตรีเนี่ยจบไม่ถึงหลักพัน มันลดลงลดลงเพราะว่าสิ่งที่ลดลงเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ เขาไม่มีเวที
อ๋อครับแล้วพูดถึงเวทีนะครับบางครั้งก็คงหายากที่จะมีเวทีให้น้องๆเล่น
ใช่ครับ
ทางอาจารย์ขุนอินใช้วิธีการอะไรให้น้องๆรู้สึกว่าผลงานของฉันออกไปสู่โลกสาธารณะครับ
ครับจริงๆแล้วก็ จริงๆแล้วสื่อเนี่ยสำคัญมากสำหรับดนตรีไทยแต่ว่า
ครับ
อยากจะดูรายการดนตรีไทยสักรายการหนึ่งมันหายากยิ่ง
แทบไม่ได้เลยนะอาจารย์เนาะ
ครับผมก็เป็นในโลกของ โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
เราใช้ประโยชน์จากตรงนี้มา
อ๋อใช้โลกออนไลน์เลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับให้เด็กๆได้เล่นได้มาสัมผัสดนตรีไทยรวมถึงโรงเรียนอื่นที่ได้ดูด้วยเนี่ยก็จะ มีความรู้สึกที่ว่าอยากจะเล่นกับเด็กเหมือนกันอยากจะออกรายการของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำ
ค่ะ อย่างพอเวลาภาพของน้องๆเหล่านี้เนี่ยนะคะได้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์แล้วมันเกิดกระแสตอบรับยังไงคะ
อืม
ก็ดีครับก็มีกระแสตอบรับอย่างที่ทาง อเมริกา
อืม
ก็จะขอไป on ต่อห้าสิบรัฐ
โอ้โห
โอ้โหกลายเป็นว่าโลกตะวันตกเขาสนใจเรานะ
ครับครับแต่เป็นคนไทยที่อยู่ที่
อ๋อเป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่น
ที่อเมริกาแล้วก็ทางแคนาดาตอนล่างด้วย ก็ขอที่ on แล้วไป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  on เป็นเป็นทีวีดาวเทียม
ครับ
ห้าสิบรัฐเลยครับ
ช่วยเพิ่มจำนวนคนที่สนใจอยากจะมาเรียนดนตรีไทยเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าหวังว่าเพื่อจะเอารายการของผมเนี่ยไปกระตุ้นเด็กไทยที่เกิดที่ที่ที่อเมริกา
ครับ
ได้มีความสนใจดนตรีไทยเหมือนสมัยตอนภาพยนตร์โหมโรงครับ
อืมนะครับ
อืมนะคะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนะคะนั่นคือการไปเยี่ยมเยียนเด็กๆนะคะแต่ละโรงเรียนไปให้กำลังใจ
ครับแล้วไปให้กำลังใจด้วยครับ ให้กำลังใจครูให้ให้ให้เวทีเด็ก
ครับ
ให้กำลังใจครูรวมทั้งคุยปรึกษากัน ถึงว่า มีปัญหาอะไรบ้างอะไรก็แนะนำกันด้วย
ไปรวบรวมมายังไงคะเพราะอย่างวงที่เราเห็นเล่นวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากที่เดียวกันเจ็ด
ครับคือคือ
เจ็ดโรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนที่ผมไปถ่ายแล้ว คือไปถ่ายมาทุกโรงเรียนเลย
โอ้อาจารย์ไปถ่ายมาแล้ว
แล้วก็คัดเอาเป็นเป็นเป็น dream team ของผม เอาเก่งๆที่สุดจากเจ็ดโรงเรียนออกมาอยู่ตรงนี้กันแล้วก็ไม่ได้ซ้อมกันเลยครับ
Dream Team ครับอาจารย์ ครับผมถามระบบนิดนึงว่าเราเลือกยังไงที่เวลาที่เราโพสต์เข้าไปเราโพสต์บ่อยแค่ไหนแล้วคนจะไปดูต้องใช้คำหลักๆในการค้นหา YouTube ยังไงบ้างอาจารย์
ครับเข้า Google เลยครับ search คำว่าทีวีดนตรีไทย
แค่นั้นเลยนะครับ
ครับแล้วก็ไปก็จะเจอเป็นเป็นรายการย่อยๆไปห้องนี้ดนตรีไทยของเด็กๆแล้วจะมีรายการผู้ใหญ่อีกหลายๆรายการครับ
ครับ ครับเอาละครับผม
ครับเข้า Google ได้เลยครับ
อ่าครับยังง่ายๆอย่างนั้นเลยนะฮะ
ง่ายๆครับ
ทีวีดนตรีไทย
ครับภาษาไทยเลยครับ
เอาละครับ เรามาถามทางด้านของอาจารย์แล้วก็น้องๆนักเรียนกันบ้างดีกว่านะครับว่าพวกเขาปลูกฝังให้มีความรักดนตรีไทยตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับท่านแรกครับอาจารย์นุพงศ์นะครับเบญจาสิริวัฒน์โรงเรียนบ้านในศรีอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แหมนะครับเอาผมเรียนถามอาจารย์ก่อนแล้วกันว่า
ครับ
เริ่มต้นอาจารย์ปลูกฝังเด็กๆเหล่านี้ได้ไงให้เขารักดนตรีไทยหลายๆคนครับวันๆเจอผมจะเคป๊อปเพลงฝรั่งทำยังไงเขารักดนตรีไทยครับ
ครับ นี่คือปัญหาเลยนะครับ คือโดยเฉพาะในโรงเรียนผมเนี่ยเอ่อเป็นโรงเรียนกทมก็จริง แต่ว่าเด็กจะเป็นเด็กต่างถิ่น
ครับ
นะครับ ก็คือจะมาจาก หลายภาคนะครับ สิ่งแรกที่จะให้เขาสนใจดนตรีไทยก่อนก็คือ ปลูกฝังให้เขาเห็นถึงคุณค่าทางดนตรีไทยว่าทำยังไงเรียนไปเพื่ออะไร
อืม
โดยส่วนตัวผมเนี่ยสอนนักเรียนในในทางดนตรีไทยเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของฝีไม้ลายมือมากมายนัก
ครับ
แต่ว่าเน้นให้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ความรักดนตรีไทยมากกว่า
ครับ
ครับผม
นี่ขนาดไม่เน้นยังพอขนาดนี้เลย
ครับ
น่านะครับเอาละครับอาจารย์แล้วทีนี้อยากถามน้องๆบ้างอ้าวคนไหนอาสาสมัครบ้างน้อง หันหน้าเงียบ เก่งมากน้องทำไมรักดนตรีไทยครับ อ่าเดี๋ยวไมโครโฟน เป็นดนตรีประจำประเทศเราและเป็นที่ชื่นชอบด้วย
อืม
น่าภูมิใจมากนะครับน้องๆสมัยนี้ แล้วนี่หนูเล่นดนตรีเล่นส่วนไหนครับเนี่ยครับเครื่องดนตรีที่ไหนเอ่ย
ตีกลับครับ
ตีกลับด้วยให้จังหวะนะฮะไม่มีไม่ได้เลย นะครับ
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่อย่างเครื่องดนตรีเนี่ยค่ะ น้องๆเขาก็จะเลือกเองไหมคะว่าเขาสนใจอยากจะเรียนเล่นชิ้นไหนหรือว่าอาจารย์เองจะคอยให้คำแนะนำว่าใครเหมาะกับอะไรคะอาจารย์
อืม
ก็มีทั้งสองอย่างครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกเองมากกว่า
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเราเห็นว่าถ้าเล่นไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
อืม
มีใครที่เล่นได้มากกว่าหนึ่งชิ้นไหมคะ
มีไหมครับ
มีด้วยนี่
นี่โอ้โหน้องระนาดเอกระนาดก็เรียกระนาดโทครับ
นะคะ เล่นอะไรได้บ้างคะ
ระนาดทุ้มครับระนาดทุ้ม
ระนาดทุ้มแหม
ค่ะ
ระนาดเอกนะครับน้องท่านนั้น
ระนาดเอกระนาดทุ้มเลย ของวงเล็กของวงใหญ่ด้วยตัวเล็กๆแบบนี้นี่เล่นได้หลายชิ้นเลยนะคะ
โอ้โห น่าภูมิใจมากนะครับผมเรียนถามอาจารย์ต่ออีกนิดหนึ่งอาจารย์มองว่าการที่มีการเปิดโลกออนไลน์นะครับให้มีการเผยแพร่ผลงานของน้องๆนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เด็กมีความรักชื่นชอบในดนตรีไทยมากขึ้นอย่างไรบ้างครับ
อืม
มากเลยครับเพราะว่า ในยุคสมัยนี้ ดนตรีไทยเปลี่ยนไปมากสังคมไทยก็เปลี่ยนไปมากนะครับการที่จะได้รับชมรับเห็นจากในยุคสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมองเราจะอาจจะเห็นดนตรีไทยตามงานต่างๆตามวัดหรือตามชุมชนแต่ในสมัยนี้เนี่ย
ครับ อืม
ในโลกออนไลน์เนี่ยมีมากแล้วถ้าในดนตรีไทยเนี่ยสามารถเข้าไปในในตรงนั้นได้เนี่ยก็สามารถเป็นการสะดวกที่จะได้รับชมและรับฟังได้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างคุณครูไอรินคะแนวทางการสอนเด็กๆทุกวันนี้อาจจะต้องมีการปรับจากรูปแบบเดิมๆเพื่อที่จะให้เด็กๆเขามีความสนใจมากขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะสมัยก่อนจะเริ่มจากเพลงเพลงครูค่ะเพลงยาวๆแล้วก็ยากค่ะสมัยใหม่ต้องเป็นเพลงสั้นๆค่ะ
อืม
อ๋อ
สั้นๆง่ายๆเพื่อดึงดูดใจค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือมีการนำเอาเพลงร่วมสมัยแต่ใช้ดนตรีไทยมาบรรเลงแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะทำให้เขาสนุกในการที่จะเรียน
ค่ะเริ่มเริ่มจากเพลงที่คุ้นหูค่ะเช่นเพลง Happy Birthday แบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อจะใช้เป็นดนตรีไทยเล่น
ค่ะ ค่ะ
อ้าว อ้าวแล้วครับชัดเจนมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านและน้องๆด้วยนะครับครับสวัสดีทุกท่านครับอาจารย์ทั้งสองท่านและน้องๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
เอาละครับผมเชื่อเมื่อสักครู่ฟังแล้วไม่อิ่มไม่จุใจเราฟังน้องๆบรรเลงอีกสักเพลงดีไหมครับ
ค่ะ